หมู่บ้านลัดกลางฮุกเขาบ้านเอาเหนือเมืองทุลคมแขวงสายสมบูรณ์ทุกทานเนาะเป็นสุมสนและก็หมู่บ้านที่มีภูเขาอ้อมหอบและมีสายน้ําที่ไหลผ่านนี่คือภาพบรรยากาศทุกคนที่ว่าความสวยงามของหมู่บ้านดังกล่าวนี่เนาะทุกท่านแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโลเคชั่นที่ว่าสวยงามในการเดินทางมาที่แขวงสายสมบูรณ์โดยเฉพาะแม่นเมืองอนุวงศ์ดังกล่าวนี่คือดังภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เนาะ ความสวยงามของหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือจะมีสายน้ำเนาะที่ไหลผ่านหมู่บ้านและเป็นพื้นที่ที่ว่าอยู่อ้อมหอบทางด้านลุมนี้ก็คือจะเปลี่ยนชุมชซนจะสังเกตเห็นบ้านเนาะของประชาวชนงานของประชาชนานะจะอยู่ตามเรียบตีนผู้และนอกจากนั้นก็จะประกอบมีเป็นห้งนาในทางด้านนี้ถูกตองเนี่ยอันนี้เข้ามามันจะมีบ้านอ่าว เหนือบ,บ้านเอาไต้จุดที่ขา้าเจ้าอยู่อยู่นี่จะเป็นบ้านเอาไต้เนาะแล้วเดี๋ยวบัตรขากลับจะพาทุกท่านไปเบืองบ้านเอาเหนือเนาะเป็นหมู่บ้านที่บอกว่ามีนาขั้นใหและกลเป็นหมู่บ้านที่สวยงามอีกหนึ่งหมู่บ้านเนาะเป็นบ้านอ่าซุนเผาเนาะทุกคนที่เพื่อนอาศัยอยู่นี่อันนี้จะแม่นเป็นภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่บ้านเอาไต้เนาะกะตายน้อยเงางอยสาวสยอุลา อาพอนก็จะมีอคอกมมานาทุกท่านจะสังเกตเห็นนว่ามีสายน้าําไหลผ่านนี่อ้อ,อมบ้านเนาะนี่แล้วพนก็จะเลี้ยงมมานี่ก็คือภาพบรรยากาศของความสวยงามของหมู่บ้านังกล่าวดิงามเนาะจะสังเกตเห็นเมืองนี่เป็นเมืองที่ว่าสภาพอากาศปกติเนาะจะต๊ก,ก็ะต๊จะแดดก็แดดจะคึ้นก็คขึ่นแบบว่า เขาเอาแนวนอนบบได้เนาะกลับในพื้นที่นี่ทุกคนเห็นบอมันเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เขาบบคิดว่าจะมีอยู่ในบ้านเขามันเปรียบเหมือนจะอยู่ในต่างประเทศเลยจะสังเกตเบิงในของมุมมองทางด้านนี้เขาจะเห็นว่า,วาเห็นเนาะลักษณะโดยภาพโดยรวมก็จะเห็นทางด้านนี้นีนมีสายนากระทางนี้ก็คือจะเป็น,น,น นี่วิถีชีวิตของจูบส,สัตว์ส่วนอาที่ปนัสัยอยู่นี่บวยามตกบ่มยามตกบ่ายามตกบ่โยมไหมโยมไหมเอาตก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 น,นี่เป็นมา้านี่นี่ม้าของเพื่อนเองเลยม้าโคเท่าบ่าม้านี่ม้าของโคเท่าบ่าอโ้จักโต้ที่โคเท่ามา้าที่ทง้งหมดนี่ อนบอกโอ้ยเป็นเพื่อนมานะเพื่อนมีคอกม้านะเพื่อนเลี้ยงม้าไว้ในอยู่นี่ม้าอันหาก็เห็นเนาะบออื่นนี่เขาจะเห็นว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงขวายนะแต่อันนี้เพื่อนเลี้ยงม้าเนาะทุกท่านมีคอกม้าป้าเป็นบรรยากาศที่ว่าสวยงามหลายเนาะเป็นบรรยากาศของชุมชนที่ว่าอยู่ลุ่มภูเขาอ้อมหอบเลยเนาะทางด้านลุ่มเลย มหัศจรรละครสวยงามของหมู่บ้านแห่งนี้นะนเนทุกคนอันนี้เป็นขอกมากของเขินนะจะให้เป็นลักษณะกลมๆเลยทางด้านนั้นจะมนแเป็นหงเฮียนประมาณนี้ภาพนี้แม่นบรรยากาศเนาะอยู่ที่บ้านอ่าวใต้เมืองอนุวงศ์แขวงไซส์สมบูรณ์อีกหนึ่งโลเคชั่นของการเที่ยวในแบบสูมโซนฮาวาเฮาได้มาเที่ยวผูหอโลนก็ ลองมาทางนี้เบิ่งเนาะส้นทางกับเดี๋ยวปักมุดเอาให้นะทุกท่านเนาะว่าหาสนใจที่เดินทางมาใช้เวลาเดินทางออกมาจากเมืองอนุวงประมาณ30นาทีเนาะนสุดยอดของบรรยากาศมีม้านนี่แหละเนาะบนทีว่าเป็นไฮไลท์สุดๆเลยก็คือม้าและก็มีขวาข้ามยางน,นี่ทางด้านนี้เลยของบ้านเพื่น บ้านอ่าวจะประกอบมีอยู่สบ้านก็คืออ่าวเหนืออ่าวกลางและอ่าวใต้ภาพที่<อ>ทีน่นนะี้แมนบ้านอ่าวใต้คือได้ว่าเป็นบ้านใหญ่พอสมควรใ<า>นผ<ะ>นจริงนี้การแบ่งออกเป็น3บ้านหรือานแต่ก,เป,กเ,ปเป็นบ้านที่นอนอยู่ในเขตเดียวกันแล้วก็เป็นบ้านที่วาติดกันกันกบธรรมชาติที่มีความสวยงามโดยเฉพาะแม่ เอาเหนือกับเอากลางจะเห็นเป็นพงน้ำขั้นไดและอ้อมพอบไปด้วยสายรุ้งเลลกก็จะเป็นบรรยากาศที่ค่ายคือเกมนกับอยู่ต่างประเทศเนาะที่เออมันเป็นบรรยากาศที่เอื้นว่ายังมีความสวยงามของธรรมชาติที่บริสุทธิ์หลายในช่วงฤดูฝนแบบนี้และเขาก็สามารถมาเที่ยวชมบ้านของประชาชนแบบนี้ได้ในช่วงระยะนีเท่านั้นเลยลูกค้าฮาวามาเที่ยวใช้สมบูรณ์ นับตั้งแต่ช่วงระยะนี้ไปจนฮอดหนาวาระยะหนาวของเขานี่ก็ถือว่ายังได้อยู่เนาะเพราะว่าเขาจะเห็นธรมรมชาติสีเขียวทงน้าสีเขียว,ว,เ,ขยวเขาจะว่าสกับม้าหม่อาจจะเป็นช่วงระยะของเข้าเหลือเนอะอาะกระชี่อประมาณต้นเดือนตุลาประมาณนั้นเนาะเพราะว่าในระยะนี้เข้าของเพื่นกับแมนตั้งลำและอาจจะเป็นเข้ามา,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 มาแมน นับตั้งแต่เทศบาลของเมืองอนุวงศ์เข้าม้าแมนข้าบีลยกพันเนาะแต่ก็จะเป็นเส้นทางชีมา้าตากสายภูเขา,านเนาะนเตะหลังๆเวลาลูกพันสามจุดชีพันสายน้าเกิดนาะชีไหลพันบ้านวิ่นี่ก็แมนมาในตั้งแต่ถึงของภูเขาเนาะแมนไหลเรียบตามห้องสันภูมาเลย เสียดายแต่ว่ามือที่พวกข้าพเจ้าเดินทางมานี่เนาะทีนี้ครับพวกข้ามาถือมือฝนตกเลยให้เก็บภาพบรรยากาศเราได้เข้าที่สุกร์วันาะก็อยากจะพาลูกค้าเนาะเข้าไปตรวจสอบในยุทธต่างๆเนาะของเขตสามบ้านนี่น้ำกันงลูกค้าน้องสินทางของคนถือได้ว่างมีแบบยุดนีจะนทรนาหินเชือกเนาะจะไม่ใส่ช่างเอา เนอ้อจากจุดนี้ไปครับเจ้าว่าสี่าพาลูก้าไปเที่ยวจุดนั้นเราแต่มไปหมได้เนาะฝนตกนั่นเองบรรยากาศคือสี่ประมาณนี้เลยวิถีชีวิตของสุนทรของเพื่อนอาชีพก็จะประกอบไปด้วยการเฮ็ดไฮเฮ็ดนาปลูกฝางแล้วก็เลี้ยงสัตว์นั่นเองเนาะ่วนหลายเนาะที่เพื่อนอาศัยอยู่นี่ก็จะแมนเป็นพี่น้องสมเ่าสนเ่ามุ่งนั่นเองเนาะที่เป็นอยู่ในืุนทีนี่เด็กน้อยบางคนนี่ ว,ว่าภาษากะาของเขาเนาะภาษาลาวขเขานี่ฟังบ่ค่อยจะเข้าใจแต่ว่าคุณอาจจะเข้าใจอยู่เนาะแต่อาจจะตอบบ,บ่บตอบเขาเนาะในแตยิ้มยังเดียวเนาะเวลาสอบถามประมาณนี้ใน,น,นอิรอกาบรรยากาศออกมามันจะเป็นค่ายขกันครับเ <Okay. S 1> อ,อินว่าอยู่ในผู้หมวโลเนาะ,ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว่เมืองอนุวงศ์นี่มันก็จะมีพื้นที่ที่เป็นทงเพียงน้อย วนหลกับเจแมนเป็นสายพูเลยประกอบมีหลายๆเมืองหลายๆเมืองก็นกล้ขึ้นกันเลยเนาะแต่ว่าเม me ืองที่รู <vengeance> ้ส <sorting outsiders> ึกว่ามีความสวยงามแล้วก็มีธงเพียงเอาไหลก็คือเจแมนเป็นเมืองอนุวงศ์นี่สำหรับเมืองลองแจ้งก็เป็นเมืองที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์เนาะเป็นเมืองที่มีการส้เป็นฐานต่างๆอะไรพวกนีอันนี้นี่ทุกทานจะเห็นลักษณะประมาณนี้ ขาพเจ้าว่ามันสวยงามเราสังเกตมึงาฟากทางก็ใช้มือทางด้านถึงหันเขาจะเห็นเป็นเหมือนของประชาทชนเนาะทางด้านถึงหันทุกทางจะไปเจาะทุกน้ำแลวเนี่ยตามตีนสายพูเลยแล้วหาเขาแนวมามันจะให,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 ให้ความรู้สึกจืนว่าเป็นขั้นเป็นขั้นเนาะนอกจากนี้เขาจะเนเห็นเป็นสายพูสลับสลับสลับกันไปเลยอันนี้เพื่อก็จะมีฮงเฮียนฮงเฮียนอยู่นี่ ถือว่าเป็นสุมโซนช่วาใหญ่เนาะจนได้มีการแบ่งออกเป็นสามบ้านเลยเนาะ<ม>เนือกากใต้เนาะเออใส่ซื้อบ้านอาวคือแต่ต่างแต่ว่าเพิ่มเข้ามาคําว่าเหนือกลางใต้นั่นเองเนี่ยนี่จะเป็นนี่มุมพิวพัดประมาณนี้เลยถ้าว่าเป็นขาม้าเขาจะเน้เห็นอ่ามุอมอีกมุมหนึ่งเลยเนาะตอนเวลาขับรถมาเสียงมันให้ความมูสึกแบบนี้แปลกาดีได้ จุดนี้เขาจะแนมเห็นบ้านของชศชน,นี่คนอยู่ทางด้านดินจะถือว่าเป็นชุมโนใหญ่งงเลยลแล้วมันจะอยู่เรียบตามลงมาแล้วอีกฝกั่งทางด้านหนึ่งมันจะเป็นทงนาประมาณนี้เน,นาะที่ให้เขาได้ถึงความ<ง>อุดมสมบูรณ์แล้วกับภาพบรรยากาศทงนาของคนมันเงางามเนาะเข้ามันงามเลยแหละเนาะอาจจะเปลี่ยนย้อนวายความอุดมสมบูรณ์ส่องมาแล้วคนอาจจะใส่เปลี่ยนยอนวายย่ของสั์เนาะสวยงามดีเลยลูกค้าเนาะบรรยากาศ โครงการจะอยู่ระหว่างอากาศแต่ถต่อไปก็จะมันเป็นสายฟูบ้านงานแตจะเป็นยู่เรียบตามสายทางไอซี่เนาะเวะจะมีห้ามฆ่าทายเครื่องอย่างต่างๆส่วนหลายที่สังเกตเห็นที่พิ่นยูนิเนาะก็คือจะแมนเปลี่ยนทางชนเทานั่นเองนะทุกท่านเส้นทางที่มาก,ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยีทุกท่านมีความสวยงามเนาะของโครงกนารนงามไม่ลีเลยทุกท่าน,นในจุดน,นี้นะ ก็คือใจอยากจะพาลูกพานเที่ยวในจุ้นี่แหะพานเราเข้าไปเที่ยวชมไปบนิเวละมุมภายในเขตนี้แต่ว่าเนื่องด้วยสภาพฝนตกเนาะทุกพานเหนี้อาจจะแปลว่าบตกัวแห้งแต่ว่าในขพอะเป็นจริงในในตัวจริงแล้วเม็ดฝนย้อยมาแหง้งอ่านีนมุมนี้นาอเขาจะให้เขาซึ้งอีกมุมมองหนึง่งจะให้ความสวยงามท <S S> ุกคนลักษณะก,ก็คือจะเป็น กับนาขั้นใดอยู่ที่หัว,หวพันเนาะเส้นทางเราวางโซฟเบามันจะมีเป็นนาขั้นใดญ่เาเลยเนาอะอยูทางหัวพันคือตอีก,กนเนาะที่ข้าพเจ้าพาคือทางไปในตอนนั้นถือได้ว่าสวยงามหลายขึ้นชื่อวานาขั้นใดแล้วต้องไปเห็นยูเทียนหัวพันเนาะระหว่างทางเมืองโซฟเบเป็นก็สะออกประมาณนี้เลย เราถามว่าทา้าผนนู้ชมได้มีโอกาสเนเี่เดินทางมาเที่ยอ,อ่าผู้หัอโลนเนี่นอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศทุ่งนาอย่างประมาณนี้ก็สามารถสอบถามเส้นทางน้าประชาชนอยู่ในพื้นที่นั้นได้นะว่าไปบ้านอ่าวไปทา้งไหนเนาะอ่ามันจะมีป้ายบอกมาเลยนะทุกท่านแล้วเราก็ขี่ตามเส้นทางมาเลยแต่ว่าเส้นทางจะแมนขึ้นเรียบตาสใสปูมันเนาะอาจจะขึ้นแนโลงแนยงอย่างสิเจอกับคุ้งค่า กับการที่เขาจะมาแบบนี้เพราะว่าปชาชนอยู่นี่คนจะเลี้ยงมากกา้าทุกท่านอันนี้จะแม่นอนันทุกคนสังเกตดีอันที่แลนยอยู่นี่ห็นบบเมนมองอโบมเมนควยเลยทุกท่านเนาะเป็นโตมา,กกาทุกท่านนี่จะนีเลีเ้ยงมากกา้าเนาะจะแตกต่างจากที่อนเคยไปในหลายสถานที่มาเขาจะเห็นว่าเลี้ยงงอเลี้ยงควยเนาะแต่ว่านี่เ็นเลี้ยงมากกา้าเนาะทุกคนมุมนี้กับทุกท่าน คือทางที่ลูกค้าน้ตหรือโนวาภาคเหนือของลาวเขาวนหลายมันก็จะเปลี่ยนสายรูหรือกับธงเทียงกันน้อยเนาะรวมถึงในเขตพื้นที่ทางภาคใต้ของเราเขาก็เช่นกันตอนนี้สายฟูตาแต่ว่าจะมีทองเทียงที่ว่าหลายเมืองไซสสมบูรณ์่ก่อนเต่สีมันก็จะเอื้อว่าเป็นเขตพิเศษเนาะเมืองไซสสมบูรณ์่ก่อนก็แมนขึ้นกับที่เอื้อว่าแข่งอื่นขึ้นกันเนาะเพื่อหาก็มีการก่อตั้งขึ้นมาใหม่เนาะเป็น ขอแอขงน้องหม่นในศพอพัวลาวเขาสำหรับขออ่งแซ่ซมบณ์นี้อันนี้จะเป็นเปลี่นภาพบรรยากาศออกจากบ้านอาวแล้วเข้ามาในเทศบาลของเมืองอนุวงศ์แล้วเนาะปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่าการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงตึกอาคารบ้านเฮือนสิ่งต่างๆเนาะอยู่ที่เมืองอนุวงศ์นี่ก็ถือได้ว่าเพิ่มขึ้นเลยก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะจากเดิมที่ได้นําเสนออาทานได้เห็นในช่วงสองปีขึ้นหลังในหลังจากที่ โควิดแล้วเนาะมีการเปิดประเทศให้เขาเดินทางไปในภาคต่างๆของราเขาได้กับมาตอนนั้นก็ถือว่ายังบอทันได้เพิ่มขึ้นในเรื่องของที่พักสําหรับนักท่องเที่ยวที่ฮ้องหับเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ยอ,อยู่ที่เมืองอนุวงศ์นี่เนาะก็คือมีเฮือนพักโรงแฮมมีคาเฟ่มีห้านอาหารเนาะสามารถฮ้องหับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวสําหรับเมืองอนุวงศ์นี่ แล้วเนาะเป็นอย่างเมื่ออนุวงศ์เป็นจุดขายอันหนึ่งเนาะทำรับการท่องเที่ยวก็คือเมนมันยังว่าวาถึงในความเปลี่ยนธรรมชาติและก็ยังว่าถึงวิถีชีวิตและก็บรรยากาศที่เฮายังสามารถเห็นในเรื่องราวสตอรี่เนาะของคนลาวที่แท้จริงอยู่เนาะสำหรับอยู่แข่งสาสมบูรณ์นี้แล้วบวกกับสภาพอากาศอยู่นี่เนาะ มันยังให้เฮาได้เห็นสายภูเขาเห็นวิถีชีวิตของซุมซนได้เห็นรรมาติายอยเนาะนนระหว่างนะทางที่เฮาเดินทางมาด้วยรนะยะทางจากนครหลวงีม่จนะันนอนมาฮอดแขวงไซสมบูรณ์นี้เมืองอนุวงวงนะนี่เนาะทุกคนก็ระยนะทางกว่า200เนาะกว่า200เนาะก็คือ200้ต้นๆเนี่ยท <200 S 2> ุกคนจากทางแบงคาบกเนาะมาฮอด ทิศสบาลของเมืองอานุวงศ์นี่กับร้อยสามสิลักเนาะแล้วจากนคะรหลวงเวียงจันเนาะออกมาจากวงเวียนดอนนูนเนาะหรือทางจะเดินจุดเป้าหมายลักเลยก็คือสถาน,นีขนสง่งผู้โดยสารมาฮอดสามแยกทาบกนี่กับเ้าสิปลายลักแล้วเนาะทุกคันเนาะในะเดินทางมาก็ใช้เวลา5หรือ6กชั่วโมงเนาะในการเดินทางเข้ามาด้วยสภาพเส้นทาง ในฤดูฝนของเราเขาก็มีการเป้เพในบางจุดเนาะทีศให้การเดินทางก็จะลาดซ่าด้วยสภาพเส้นทางนั่นเองเนาะแต่ว่าเมื่อเขาหมักในเรื่องของวิวของธรรมชาตรเนาะแต่เขาได้มาเห็นภาพบรรยากาศแล้วมันก็นกนให้เขาึเสาเ<ส>มื่อยในเรื่องของการเดินทางเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะอยู่ที่เทศบาลของเมืองอนุวงศ์ปัจจุบนันนี่เนาะก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยทุกท่านเนาะคือดังที่ทุกท่านหูห้เลยเนาะสำหรัรบ อยู่แขงใช้สมบูรณ์ส่วนหลายประชาชนที่เพิ่นอาศัยอยู่นี่แล้วก็คือกวาไปกวหลาิบเอเเลยเนาะก็คือจะแมนชนเผาเนาะที่เพิรนดำรงชีวิตอยู่นี่ก็จะประกอบมีเรื่องของส,ส,อสำนักงานห้องการการปกครองอย่างต่างๆเนาะของหน่วยงานต่างๆก็คือจะแมนอยู่ในพื้นที่ของเมืองอนุวงศ์นี่เนาะเป็นเมืองเอกเนาะของแขวงไส้สมบูรณ์นั่นเองทุกท่าน บรรยากาศในช่วงตอนแรงๆนาะเสียดายแต่ว่าฝนตกนะถ้าฝนบ่ตกนี่ก็จะได้พาทุกท่านลอสมตัวเมืองแล้วก็ได้เห็นหลายๆสถานที่อยู่เนาะมือพวกเขามานี่ก็ถือได้ว่าฝนตกนักพอสมควรหากพอทานได้อ่าสมพวาดีดีด่ไปก่อนหน้านี้เนาะที่ได้พาทุกท่านขึ้นไปเที่ยวสมจุดสูงสุดในลาวก็คือยอดภูเบี้ยเนาะที่มีความสูง2,800เมตรนั่นเองก็เห็นได้ว่า นอนอยู่ในพื้นที่ของแขวงแซนสมบูร์นี่เลยนอทุกท่านนี่วิวทิวทัศน์นอนบรรยากาศคือประมาณนี้แนมไปทางด้านหน้าผู้นอนเห็นอ่าเป็นสะอันเสาทรงอันนั้นก็คือจ่าแมนเขตียผู้หัวโล่นนาะหรือว่าผู้หัวสร้างนั่นเองจุดที่จะมีอันเขาจะเห็นมีนักท่องเที่ยวเนาะที่าไปเที่ยวได้หลายก็คือแมนจุดนั่นเองเนาะ